หนึ่งแต้มล้ำค่า สาวไทยทำได้ยื้อแคนาดา 2-3 เซตศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 3 กลุ่ม 8 ที่เมืองอาร์ลิงตันสหรัฐอเมริกาเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 เกมนี้ถือเป็นนัดสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ 20 ของโลกพบกับแคนาดาทีมอันดับ 12 ของโลกโดยมีเดิมพันว่าต้องมีแต้มเพื่อโอกาสอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปในฤดูกาลหน้า เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ วริศราศรีทาเลิศ วิมลรัตนพันธ์ พิมพิชยากกรำ และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก สาวไทย เริ่มต้นได้ดีเป็นฝ่ายออกนำ 10-6 จากนั้นยังคงรักษาแต้มนำห่าง 17-12 ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ก่อน 25-17 ขึ้นนำ 1-0 เซต 2ทีมไทยยังเล่นด้วยความมั่นใจออกนำ 7-5 อย่างไรก็ตามแคนาดามาไล่ตีเสมอ 15-15 พร้อมพลิกแซงนำ 20-18 แต่สาวไทยไม่ยอมง่ายๆตีเสมอ 23-23 ก่อนมาพ่ายไปในช่วงท้าย 23-25 ทำให้เสมอ 1-1 เซต 3 รูปเกมสูสีเสมอกัน 9-9 จากนั้นยังสู้กันสนุก 15-15 อย่างไรก็ตามช่วงท้ายเป็นแคนาดาที่ทำฉีกนำ 21-18 แต่สาวไทยไม่ยอมตีเสมอ 24-24 ก่อนสู้กัน 28-28 แต่มาแพ้ช่วงท้ายอีกครั้ง 28-30 ทำให้ตามหลัง 1-2 เซต 4 ทั้งสองทีมสู้กันสนุกเสมอกัน 10-10 จากนั้นยังไม่มีใครยอมใคร 16-16 อย่างไรก็ตามเป็นทางสาวไทยทำแต้มนำ 20-18 ก่อนดวลเดือดเบียดเอาชนะไปได้ 25-23 ไล่ตีเสมอ 2-2 เซตตัดสิน2ทีมออกมาสู้กันได้สูสี 6-6 จากนั้นยังคงเสมอกัน 10-10 อย่างไรก็ตามเป็นทางแคนาดาที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 15-13 ทำให้สาวไทยแพ้ไป 2-3 เซตเก็บเพิ่ม 1 คะแนนในนัดสุดท้ายจาก 1 แต้มในเกมนี้ทำให้สาวไทยขยับหนีพ้นโซนตกชั้นได้สำเร็จยังคงรักษาสิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า